ไปครับ สวัสดีครับ เบิ่งอะไรก่อน สิไปเบิ่งอันนี้ก่อนนะครับ ขึ้นฉ่าย ขึ้นฉ่ายดีแม่ ตลาดดึกชัยภูมินะครับ ขึ้นฉ่ายโลเท่าไหร่นะครับ 60 บาท เอาโลนึงนะครับ นี่นะครับพี่น้อง ตลาดชัยภูมิเด้อครับ นี่ตลาดดึก ตลาดผักเมืองชัยภูมิ พอดีผมมาซื้อของ มีทุกอย่างนะครับ มีขึ้นฉ่าย ขึ้นฉ่ายกิโลละ 60 นะครับ ตอนนี้ นี่ได้กะหล่ำสองถุงเต็มรถเลยนะครับ โอเคครับ ครับ เดี๋ยวไปกันต่อนะครับ ชมดูตลาดดึกเมืองชัยภูมิครับ วันนี้เอามอไซค์มานะครับ พอดีรถกระบะทำสี เคลมสีเคลมอะไรอยู่ บรรยากาศจะเป็นประมาณนี้นะครับ สิมีพ่อค้าแม่ค้ามาหลายๆ หลายร้าน มีผักพริก บักแตงทุกอย่างนะครับ นี่ครับ โอ้โห แม่ลูก ติด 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 อันนี้นะครับ ตลาด มีบักพริก บักแพง อย่างทุกอย่างนะครับ ต้นหอม ผักชี โอเคครับ ครับ เดี๋ยวอันนี้ผมก็สิเดินทางกลับบ้านแล้วนะครับ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ ติดตามได้เด้อครับ สำหรับยูทูบมือใหม่นะครับ ช่องเกียรติศักดิ์ พ่อค้าเกียรติศักดิ์ร้อยอาชีพ channel ครับ ให้กำลังใจในคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ